มาอีกแล้วครับกับคำถามจากเพื่อนสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ในบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เรื่องของโปรแกรมอ่านหน้าจอรอบคอบหรือ Prudence Screen Reader Software นะครับ บอกว่าฟังสื่อของเพื่อนไอทีแล้วก็นายหมอคอมที่ไปลองด้วยตามว่ากดปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อใช้ป้อนตามคำบอกแล้วไม่สามารถทำตามได้เกิดเหตุการณ์ที่เอออะไรนะไม่ไม่ได้อะไรสักอย่างผมยังงงอยู่ แต่ผมก็เลยลองมาทำตามดูว่าเกิดเหตุอะไรนะครับ เอ่อสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะอีกครั้งหนึ่งที่ใช้รอบคอบเนาะก็ผมก็เปิดรอบคอบมาแล้ว แล้วเข้าใน Play Store มาที่
ค้นหาแอปและเกมกล่องแก้ไขแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อทำการกดแบบยาว
ผมจะมาหากล่องแก้ไขนั่นเองครับ คุณจะอยู่ที่ ไลน์ แชทคุยกับเพื่อน Messenger แชทคุยกับเพื่อน อยู่ใน Facebook เพื่อคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือแสดงความคิดเห็นก็ตามมีกล่องแก้ไขแบบนี้นะครับ เราก็ลองหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
Showing English S Q W E R T Y
อ่ะ คีย์บอร์ดขึ้นมานะเนี่ย
J K Delete
เนี่ย คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วลองลองทำตามที่เขาบอกก่อนว่า เอ๊ะ ไม่สามารถตั้งค่าตามแล้ว ซึ่งสื่อในการตั้งค่ามีอยู่นะครับ ทั้งทางเพื่อนไอทีแล้วก็บริการหมอคอมมีอยู่ผมกดปุ่มเพิ่มเสียงที่เคยสาธิตการตั้งค่าไว้ในสื่อการเรียนรู้นะครับปึ๊บ
กรุณาจดจ่อที่กล่องแก้ไขก่อนใช้ฟีเจอร์นี้
ฮะอีกครั้งหนึ่งครับ ผมกดปุ่มเพิ่มเสียงครับหนึ่งสอง
กรุณาจดจ่อที่กล่องแก้ไขก่อนใช้ฟีเจอร์นี้
กรุณาจดจ่อที่กล่องแก้ไขเพื่อใช้ฟีเจอร์นี้ครับ คือ อ๋อ คือคุณจะไปแตะที่อื่น คือคุณเปิด <laughs> เอางี้แล้วกัน คุณเปิดแป้นพิมพ์มาแบบเนี้ย
H A K I แตะสองครั้ง Delete
เนี่ย คุณจะไปโฟกัสที่อื่นไม่ได้ หรือจะปัดซ้ายปัดขวาที่อื่นไม่ได้ คุณจะต้องอยู่ที่กล่องแก้ไข
ค้นหาแอปและเกมกล่องแก้ไขแก้ไขแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อทำการกดแบบยาว
คุณจะต้องอยู่ที่ช่องสำหรับพิมพ์ คุณที่ต้องอยู่ที่ช่องสำหรับพิมพ์ คุณอยู่ในแชทไลน์ก็ต้องอยู่ด้านล่าง Messenger ก็ด้านล่างใช่ไหมที่จะมีสำหรับช่องสำหรับพิมพ์ คุณคุณต้องอยู่ที่ช่องแก้ไขเท่านั้นถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้อ่ะเดี๋ยวลองใหม่ครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงใหม่ This is เนี่ย This is the book อ่านี่ครับ
กำลังแสดงการแนะนำการค้นหา
เดี๋ยวลองดูครับ
ลางข้อมูล This is the book กล่องแก้ไขแก้ไขแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อทำการกดแบบ
เนี่ย ต้องอยู่ที่กล่องแก้ไขเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณจะใช้ฟีเจอร์นี้ที่เคยทางเพื่อนไอทีตั้งค่าไว้ว่าจะใช้ปุ่มเพิ่มเสียงต้องอยู่ที่กล่องแก้ไขเท่านั้นถึงจะกดปุ่มได้ แต่ไปอยู่ที่อื่นไม่ได้ต้องจำเพาะว่าอยู่ต้องอยู่เนี่ยถ้าอยู่คุณอยู่ที่อื่น
ศูนย์ศูนย์
เนี่ยศูนย์คุณคุณผมไปพิมพ์ศูนย์แล้วผมลองกดปุ่มเพิ่มเสียง
กรุณาจดจ่อที่กล่องแก้ไขก่อนใช้ฟีเจอร์นี้
ต้องไปอยู่ที่กล่องแก้ไขเท่านั้นนะครับ อืม เออ ก็มันเป็นข้อกำหนดของเขานะครับ ก็ต้องใช้ตามเขาอ่ะลองกดปุ่มเพิ่มเสียงใหม่
กรุณาจดจ่อที่กล่องแก้ไขก่อนใช้ฟีเจอร์นี้
ต้องไปอยู่ตรงนั้นจริงๆเนาะเนี่ย อย่างถ้าใน Play Store ก็ต้องหาช่องกล่อง แก้ไข
This is the book ศูนย์กล่องแก้ไขแก้ไขแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อทำการกดแบบยาว
เนี่ยกล่องแก้ไขปุ๊บ อ่ะเราลองกด พิมพ์ต่อพิมพ์ต่อคราวนี้พิมพ์ภาษาไทยปึ๊บ
พิมพ์ต่อพิมพ์ต่อคราวนี้พิมพ์ภาษาไทย
อ่า เนี่ยแหละครับได้นะครับแต่ต้องอยู่ที่ช่องนั้นอ้าวโอเคถ่ายตรงถ่ายไม่ตรงขออภัยด้วยนะครับผมนายหมอคอมสิโชคคนตาบอดตาใสถ่ายเองรีวิวเองอันนี้ถ่ายจากบนลงล่างมาเห็นหน้าจอนะแต่เห็นไม่ไม่ครบหรอกมั้งเพราะว่าก็อาจจะโฟกัสไม่ตรงไงขออภัยด้วยนะครับมาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับสวัสดีครับผม